โอเคครับก็ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Doyser Channel นะครับ ตอนนี้คุณอยู่กับผมอีกครั้งนะครับ ดอยนะครับ ครับวันนี้กับการรีวิว Billow นะครับในจักรวาลหลักอย่าง เอช โอ เค ก็คือแรมนั่นเองนะครับ ซึ่งถ้าใครดูทั้งโมเดลแล้วก็สกิลต่างๆเนี่ยตัวของแรมแล้วก็ Billow เนี่ยเหมือนกันไปเด่งมากแต่ดอยก็ไม่เข้าใจเหมือนกันว่าทำไมไม่เอาตัวของแรมเข้ามานะดอยว่าแรมก็ออกจะเท่ออกนี่นี่ล่างต้นนะครับมันยังไม่ดู skin ต่างๆนะ skin ต่างๆเนี่ยสวยมากดอยเอาให้ดูประเดิมประเดิมสักล่างนึงกันนี้ตัวถูกๆไอ้ตัวแจกกันเนี่ยก็สวยกว่าเยอะนะอ่าโอเคนะครับมาดูกันว่าสกิลตัวนี้เนี่ยโหดหรือเปล่านะถ้าเข้า ROV นะครับไปรับชมกันเลยว่าสกิลมันทำงานยังไงนะสับตัวของ
Tonight's prey
บิลโลนะครับไปรับชมกันเลย
is the most valuable bounty on the list, and gold never lie.
นะครับมันก็เริ่มที่ passive ของตัวของแรมกันนะครับแรมนะครับเมื่อศัตรูที่อยู่ในระยะเนี่ยเลือดน้อยกว่า สามสิบเปอร์เซ็นต์นะแรมก็จะมองว่าเขาเป็นเหยื่อนะก็จะตี damage เป็น damage จริงใส่ศัตรูได้นะครับเนี่ยให้ดูสัญลักษณ์นะครับเนี่ยก็จะมี damage จริงขึ้นมา สิบห้าเปอร์เซ็นต์นะทุกสกิลกลายเป็น damage จริงได้เนาะก็ทำให้เราช่วยในการฆ่าคนที่เลือดน้อยได้เนาะบวกกับถ้าเกิด
The weak get devoured,
เราเนี่ยดำน้ำมานะครับเราจะวิ่งใส่ตัวที่เลือดน้อยเนี่ยได้ค่อนข้างเร็วนะอารมณ์เหมือนแบทแมนเลยไหมพออยู่ในระยะเนี่ยวิ่งก็ฟืดอย่างนี้เลยไหมมันก็จะวิ่งใส่ตัวแบบเลือดน้อยได้ไวมากนะครับ
and
นะแว้นเข้ามาเลย อันนี้คืออ่า passive เนาะเพราะงั้นก็จะดีหน่อย
The stench
อันนี้บางคนบอกเอ้ย พี่ตัวมันต้องอยู่บนน้ำเดียวถึงจะเก่งหรือเปล่านะครับ
shows me the way.
ไม่จำเป็นนะครับ อยู่บนพื้นบกก็ได้นะครับ มันก็ยังวิ่งได้แค่ ถ้าเกิดเราไม่ได้อยู่ในน้ำเนี่ยไอ้ท่าหนึ่งมันก็จะหมดไวแค่นั้นเอง โอเคนะครับ มาดูที่สกิลหนึ่งกันบ้างนะครับ สกิลหนึ่งของเรานะเปลี่ยนเป็นแรมเนี่ยมุดลงไปในน้ำนะครับ ไม่จำเป็นต้องใช้บนน้ำใช้บนบกก็ได้นะครับ
Only knives and gold never.
มีแค่นี้ ถ้าอยู่ในน้ำเนี่ยสถานะนี้จะไม่หายไปนะครับ อ่า แล้วก็สกิลทุกอย่างเนี่ยทั้งท่าหนึ่ง สอง สามเนี่ยก็จะเป็นท่าอัปเกรดนะครับ ถ้าเกิดเราใช้สกิลหนึ่งเนี่ยก็เป็นการพุ่งไปข้างหน้านะ แล้วก็สร้าง damage แล้วก็ slow ศัตรูนะครับ
Lightning.
slow ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ หนึ่งจุดห้า วินะครับ อันนี้จะเสีย cooldown เต็มนะครับ แต่ถ้าเราใช้ท่าสองหรือ ulti เนี่ยเราก็จะลด
It's trap.
cooldown สกิลหนึ่งลงครึ่งหนึ่งนะครับเดี๋ยวเราค่อยอธิบายเพิ่ม แต่หลักๆเนี่ยถ้าเราใช้ท่า หนึ่งเนี่ยเพื่อสร้าง
This wonder leaving grounds.
damage แล้วก็พุ่งไปข้างหน้าเนี่ยมันก็จะใช้ cooldown เต็มนะครับ ถ้าเปรียบเทียบการใช้ท่าอื่นนะครับ หลักๆก็เวลาอยู่ในน้ำไม่ได้กัน damage ไม่ได้ wind walk อะไรนะครับ
The stench of fear.
วิ่งเร็วขึ้นเล็กน้อย แล้วก็วิ่งใส่ตัวที่เลือดน้อยเนี่ยไวขึ้นนะครับ อันนี้คือข้อดี แล้วก็ท่าต่างๆก็จะอัปเกรดด้วยนะครับ ถ้าอยู่ในน้ำเฉยๆเนี่ยก็จะไม่จำเป็นต้องใช้ซ้ำนะครับ ไม่มีเวลาหมดอายุนะครับสำหรับท่าหนึ่งแต่ถ้าเราขึ้นมาบนบกเห็นไหมมันก็จะอยู่ได้บนบกสามวิ
The predator of the deep
นะครับ ซึ่งก็หลักๆก็เป็นท่า
is always on the move.
mobility เนาะสามารถใช้ สองครั้งเพื่อกระโดดไปมาได้นะครับทำ damage ได้หรือก็ใช้ฟาร์มได้เหมือนกันเนาะเราใช้ท่า หนึ่ง แล้วก็สองเนี่ยเพื่อลด cooldown ได้ประมาณนี้ โอเค มาดูที่ค่า core หลักของตัวของแรมกันบ้างนะครับ ก็คือท่าสองนั่นเองท่าสองแรมนะจะเป็นการสวัดดาบรอบตัวนะครับ สองรอบนะครับรีเลือดด้วยนิดนึงนะครับตอนสะบัด
Knives and memories will both cause pain.
ดาบแต่ไม่ค่อยเยอะหลักๆ ก็จะมาอยู่ที่ท่าสองไงทำให้ตัวมันแบบพริ้วเพราขึ้นมานะครับคนก็น่าชอบแบบท่านี้แหละนะครับจึ๊บๆแล้วก็ตีได้นะ การโจมตีครั้งต่อไปเนี่ยที่มี stack อยู่เนี่ยก็จะพุ่งไปข้างหลังศัตรูนะครับนิดนึงนะครับแล้วก็พุ่งไปพุ่งมาประมาณนี้ก็อาจจะเปลี่ยนเป้าได้ถ้าเราชำนาญหน่อยอาจจะปึ๊กปึ๊กปึ๊ก
Lethal blade.
อะไรเงี้ยได้หมดนะครับแบบสมมติเราจึ๊บ จึ๊บเงี้ยได้พุ่งยังไงก็ได้หรือเปล่าแต่ว่าปกตินะส่วนใหญ่เขาก็จะสองก็ตีไปตีมาตีไปตีมาอะไรอย่างเงี้ยนะครับรีเลือดเท่ากับจำนวนที่ตีนะครับก็ไม่ได้รีได้เยอะมากเนาะหลักๆคือตัวของแรมเนี่ยเวลาเราใช้ท่าสองเนี่ย stack อันเนี้ยมันลด cooldown ท่าสองได้ด้วยเพราะงั้นวิ่งเราตีเราก็ยิ่ง reset cooldown ได้รัวๆเพราะงั้นท่าสองก็จะฟันได้รัวๆมากนะครับถ้าเราโดนหลายเป้าถ้าโดนเป้าเดียวเนี่ยมันก็จะได้แค่สอง stack นะมันก็จะพุ่งไปพุ่งมาแค่นี้นะครับมันก็จะไม่ได้รัวมากถ้าเราโดนสองเป้าขึ้นไปก็ได้สาม stack แล้วนะครับมันตันที่สาม stack นะมันจะเป็นอย่างนี้แล้วก็จึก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 แล้วก็จึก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 ไปเลยมันก็แค่นี้ตัวละครมีแค่นี้เลยนะครับหลักๆคือท่าสองนะที่การทำ damage การรีเลือดอะไรเงี้ยท่าสองจะมีผลมากทั้งการทำ damage แล้วก็การรีเลือดเลยประมาณนี้ก็คือไม่มีอะไรครับสองให้โดนสองตัวขึ้นไปนะแล้วก็ตีธรรมดาจึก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 นะครับแล้วก็สองตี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 แต่ถ้าสมมุติเรามุดน้ำมามันเกิดอะไรขึ้นมันจะเป็นการพุ่งไปเฉยๆปกติมันจะไม่พุ่งนะครับมันจะเป็นพุ่งไปสะบัดแทนแล้วก็ cooldown ท่าหนึ่งเราก็เหลือครึ่งหนึ่งแทนมันก็จะพลิ้วขึ้นหน่อยเราอาจจะใช้เป็น combo ไปหนึ่งมาสองตีจึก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 นะครับแล้วก็สองจึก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 แล้วก็โดดหนึ่งออกก็ได้อย่างนี้ก็ได้แล้วแต่นะครับเล่นได้หลายท่าอันนี้คือท่าสองก็ไม่มีอะไรซับซ้อนครับโอเคมาดูที่ ulti กันบ้าง ulti ของเราเนี่ยเหมือนอะไรดีดอยอธิบายกันมันจะเอาล่างแบบบนพื้นก่อนนะครับถ้าบนพื้นเนี่ยเราจะถอยถอยไปข้างหลังนิดนึงนะครับแล้วก็ลากศัตรูไปข้างหน้านะ จึ๊บอย่างเงี้ย มันจะถอยข้างหลังนิดนึงแล้วก็ลากศัตรูไปข้างหน้าก็มี damage ระดับหนึ่งแล้วก็เป็นการดึงหรือผลักได้ด้วยนะครับแต่ถ้าเกิดอยู่ในน้ำเราจะเป็นการแบบพุ่งไปเลยนะพุ่งไปหาศัตรูเลยอย่างเงี้ยพุ่งไปฟึบเลยแล้วก็ผลักด้วยนะพุ่งไปตามเส้นทางนะครับเพราะงั้นเราก็จะใช้ได้หลายท่านะว่าบางคนอยากจะผลักมาเราถอยหลังอย่างนี้แล้วก็ผลักมาก็ได้นะครับเพราะถ้าเราอยู่ในน้ำมันจะพุ่งไปเลยมันจะไม่ถอยหลังนะก็ต้องเลือกเอาว่าอยากจะได้ way ไหนทำอย่างนี้ก็ได้นะครับแบบ โดดไปแล้วก็พุ่งกลับมาอย่างนี้ก็ได้เหมือนก็เร็วเหมือนกันนะครับเลือกเอาเล่นได้หลายท่าแต่สมมติบางคนแบบตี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 อยู่อย่างเงี้ยอยากจะดันกลับหลังก็อย่างนี้ก็ได้นะครับมันก็ใช้ได้หลายท่าเหมือนกัน ดอเป็นการแบบเหมือนเลือกที่ fight ที่เราชอบเนาะเล่นคล้ายๆแบบ feeling เอนโซอะไรเงี้ยเพราะตัวมันหลักๆเนี่ยก็คือต้องได้ตีนะครับแล้วก็บางทีข้อเสียคือมันได้ตีก็จริงแต่ตัวมันบางนะเพราะงั้นก็เลยต้องหาที่ fight ดีๆให้มันหน่อยอย่างเช่นแบบเข้ามาตีตีทักก็ลากออกไปสู้ข้างนอกอะไรเงี้ยก็พอได้นะครับก็เป็น combo ของมันเหมือนกันหรือบางจังหวะเนี่ยเราอยากจะเข้าเร็วๆเนี่ยเราสามารถแบบวิ่งมาจากข้างๆแล้วก็ ulti ง่าเข้าไปเลยก็ได้นะครับ ไอ้ผลักอันนี้มันเหมือนจะ stun ให้นิดหน่อยด้วยนะถ้าเกิดเราแบบงาบโดนตรงๆนะครับ เราจะแบบ แบบกึ่งกึ่ง mini stun ให้ด้วยนะครับเพราะงั้นมันก็จะช่วยในการ burst damage ได้ค่อนข้างไวนะสับ ulti เนาะประมาณนี้ก็ combo เบื้องต้นนะถ้าเกิดเราแบบต้องการไหลยาวๆนะก็เน้นหนึ่งไปแล้วก็สองตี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 ไปก่อนนะครับแล้วก็สองตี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 นะพอได้จังหวะก็ ulti ตีแล้วสองตีไปเลย <laughs> วนอยู่แค่นี้ครับ เพราะว่าจริงๆแล้วตัวมันไม่มีอะไรครับก็คือเน้นสองให้บ่อยสองให้โดนหลายๆตัวนะครับแล้วก็ตีไปเรื่อยๆแล้วก็ reset cooldown ท่าสองไปเรื่อยๆเนาะเพราะตัวมันเนี่ยยิ่งเราแบบได้ใช้ท่าสองบ่อยๆเนี่ยตัวเราจะยิ่งเก่งนะหรือจะดันศัตรูไปรวมกันแล้วก็บวกก็ได้อย่างนี้ก็ได้นะครับดันไปปึ๊บแล้วก็ปัดปึ๊บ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 ไปเรื่อยๆนะครับมันก็วน combo ได้เรื่อยๆตัวมันก็จะเออจึ๊ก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 ไปเรื่อยๆแล้วก็ไม่ไหวก็หนึ่งออกก็ได้เล่นอย่างนี้ก็ได้ตัวมันค่อนข้าง simple นะไม่มีอะไรเลยนะครับแต่ว่าถ้าเกิดตัวนี้เกมนำโกงมากนะครับแต่ถ้าเกมตามบอกเลยว่าเราเข้าไปฟันแล้วอีกฝั่งก็จะไม่ตายไงแล้วจะไม่เจ็บด้วยอีกฝั่งก็จะพร้อมสวนแล้วเพราะตัวเราแบบ ถามว่า ซี ซี มีไหมนิดหน่อย มีมี slow ท่าหนึ่งมี ulti มีรวบมีลาก แต่ถามว่าแบบอมตะไม่มีนะครับ การ damage ไม่มี mobility ถามว่าเร็วไหมก็พอได้แต่ไม่ได้เร็วเท่าแบบพวกนาคอสหรืออ้อยเนาะอ่ะก็ต้องรอดูว่ามันจะเข้า RoV แล้วเป็นยังไงนะสับตัวของบิลโลนะครับอ่ะประมาณนี้ โอเคครับเดี๋ยวไปดูแนวทางการเล่นเบื้องต้นสำหรับตัวของบิลโลกันเลยดีกว่าว่ามันเป็นยังไงนะสับแรมนะครับโอเค ไปรับชมกันเลยมาครับมาสู่การรีวิวกันต่อนะสับบิลโลนะครับอีกหนึ่งจักรวาลนะครับนี่เป็น แรมนะครับ
Enemy minions will arrive in five seconds.
skin เท่มาเชียว อยู่สองเก็บแตกเล่นได้ด้วย
All forces, move out!
สองตีตีตีโอ้โห ตัว simple simple สองตีหนึ่งหนึ่งตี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  <laughs> จบละตัวละครจบการรีวิว <laughs> สองตีสองตีอยู่แค่นี้วนๆอยู่แค่นี้เยอะจัง
First blood. Sweet!
ลองแก๊งมาหลอกดูก่อนเนี่ยน่าจะพอได้นะ
This waterway leads to my hunting ground.
Assemble! An ally has been slain.
มาเก็บงาน
You have slain an enemy.
อุ้ยตาย
Bounty collected.
กลับบ้านกัน
Scraped by with a sliver of health.
โอ้โหเลือดนาคามากผมต้องไปล่างเหรอทันไหมเนี่ย
Knives and memories will both cause pain.
You have slain an enemy.
Gold in my pocket.
Double kill.
โอเค
Awesome!
สวยงามครับ ต้องมาแก๊งกันเลย แต่ว่ามันเป็นตัวที่แบบปิดหลังค่อนข้างดีนะ มันฟิวด้วงนะแต่ว่ามันแบบเข้าหลังมาแล้วก็พุ่งมาเร็วๆอะไรเงี้ย เดินแม่น้ำมาไวๆอะไรเงี้ย
Quiet.
แล้วถ้าถามว่ามันแบบมันพริ้วถึงขั้นแบบไล่นาคอสหรือแบบไล่อ้อยได้ไหมก็ไม่น่าเร็วขนาดนั้นนะ ดูมันแบบค่อยๆค่อยๆไปเอาอะไรเงี้ย อาจจะมี skill mobility บ้างแต่ก็
Lethal blade.
ไม่ได้เร็วขนาดแบบพุ่งข้าม map กันได้ขนาดนั้น แต่แค่ใน fight มันจะวุบวับวุบวับหน่อย
The Overlord and Tyrant have spawned.
ข้ามกันนะ
Tower shields have been shattered. Catapults moving out.
Only knives and gold in Netherland.
ดันมาครับ
Lethal blade.
Protect your allies.
อ๋อนี่มัน
My
<laughs> หน้าตาเหมือนคิกซี่ตอนแรกนึกว่าคิกซี่นี่มันเอนดอร์นี่หว่า skin มันชมพูเหมือนกัน จะถึงขั้นแยกไม่ออก ผมมุดไปแกงล่าง
This waterway leads to my
อ่ะ
Watch the minions in farm lane.
hunting ground.
มันจะนัวดิ
My ultimate is ready.
Lethal blade.
Charge!
ข้อดีของ skill สองคือเวลามันใช้แล้วติด passive แล้วมัน reset cooldown ให้เรื่อยนะ เพราะงั้นถ้ามันได้ตีก็ มันก็กดท่าสองรัวๆแต่ก็ต้องได้ตีไงถ้าไม่ได้ตีก็จะอุ้ยเขาใช้สองไปแล้ว น่าค่าจะจะ
Charge!
ต้องงับให้ถึงหัวพอดีนะหมายถึงว่า ไอ้ ulti อะถ้าเกิดพุ่งเข้าไปแล้วถึงเนี่ย damage มาเลยนะ แต่ถ้าไม่ถึงนี่รู้เรื่องเหมือนกัน เพราะว่าว่าปล่อยปุ่มเดิน ตอนตีเร็วขึ้นล่ะ
Copy that.
จริงหรือเปล่าต้องลอง
My ultimate is ready.
ดูด้วยตัวเองนะเดี๋ยว
This waterway leads to my hunting ground.
แกงกลางกัน น่าจะได้นะครับ
เรือโยก
Godlike.
ไม่ซับซ้อนนะ
Lethal blade.
Skills in cooldown. Retreat.
ก็ ulti ของแรมถ้าเกิดแบบไม่มุดน้ำมามันก็จะช้าๆหน่อยนะ แต่ก็ใช้ได้เหมือนกันนะครับ
Lethal blade.
มันจะดึงได้ดีกว่าหน่อยถ้าเกิดแบบไม่มุดน้ำมามุดน้ำมามันจะผลักนิดเดียวเอง แต่ว่ามันเร็วกว่า ก็ต้องเลือกเอาว่าอยากใช้แบบไหนนะครับ
Knives and memories will both cause pain.
คอนโด เนี่ยตีฮิกซี่ตามมาด้วยถอยกันเนี่ย
Copy that.
Lethal blade.
Copy that. Legendary.
ผมติดป้อม
The predator of the deep is always on the move.
มันฟุบฟับฟุบฟับดีนะเรา
My ultimate is ready.
ว่า ดูพี่ว่ากดไม่ยากกด auto เดี๋ยว
The stench of fear shows me the way.
พิ้วเลย
An ally has been slain.
โอ้โห
You have slain an enemy.
Bounty collected.
Double kill. Amazing. Fabulous. Godlike.
Quiet.
Killing spree.
โอ้โหว่ะ
Aced.
พริ้วพริ้ว
Lethal blade.
Everyone, attack the Overlord! Your team has destroyed a turret.
Knives and memories will both cause
Your team has destroyed a turret.
นี่โอ้โหพริ้วไง
Legendary!
แต่ว่าหนึ่งสองรอบมันก็พอเป็นกระโดดได้อยู่
My ultimate is ready.
ก็นึกอะไรไม่ออกก็
My ultimate is ready.
หนึ่งออกอ่ะ
Copy that.
ลืมบอกข้อหนึ่งเวลาเราแปลงร่างเราแบบดำน้ำเนี่ยถ้าเราใช้
Everyone, attack the Overlord!
skill เนี่ย cooldown ถ้าหนึ่งเราจะน้อยลงนะจะน้อยกว่าปกตินะถ้าเราใช้หนึ่งสองรอบเนี่ย cooldown มันจะเต็มเนาะมันจะแบบห้าหกวิอะไรเงี้ยเนี่ยถ้าใช้เต็มแต่ก็ได้ damage มาแทนนะแต่ว่าถ้าเราใช้ท่าอื่นมันก็จะอัปเกรดแล้วก็ลด cooldown ให้นิดหน่อยนะก็ทำให้เราพลิ้วขึ้นนั่นแหละแต่ก็ไม่ได้
Assemble!
damage ตรงนั้นมาแทนนะครับก็แลกเอาว่าอยากได้แบบไหน
My ultimate is ready.
Only knives and gold never lie.
Charge! Charge! Your team has destroyed a turret.
Quiet.
อืม
Knives and memories will both cause pain.
ดูจังหวะไปก่อน เลยโอ้โห
Rampage! Your team has destroyed a turret. An ally has been slain.
กลัว
Lethal blade.
ไหวไหมเนี่ยมาดูเป้าหมายกันผมต้องเล็งตัวไหน
The weak
An ally has been slain.
ตัวนี้แหละ <laughs> งาบเข้าไป
Unstoppable.
their bounties.
ถ้างาบเข้าหัวนี่ตายเลยแครี่มันแบบเร็วมากเลยดูจังหวะเข้ามัวตัวผมไปเกิดแน่นอน
Nice killing. Shut down.
แต่หน้าตีป้อมเหมือนกันนะเขาไม่อยู่แต่เพื่อนเราก็ไม่อยู่เหมือนกันลากมาหน่อยได้ไหมเล็ก
Knives and memories will both cause pain. Lethal blade.
ตีเลยแล้วกันจังหวะนี้ผมเนียนโอเค
Only knives and gold never lie.
Assemble! Godlike! An enemy has been slain.
ดีนะกดวีคอยู่
The stench of fear shows me the way.
Ultimate not ready yet.
รอคีปมาจังหวะนี้ผมว่าได้เล่นแน่นอนยังไงเขาต้องตีคีป
An enemy has been slain. Double kill.
Thanks for the inspiration.
An ally has been slain.
เรียบร้อย โอเค
Triple kill.
ประมาณนี้แล้วกันนะฮะ
Victory!
โอ้ Legendary ว่ะตอนนี้ ครับก็เป็นไงบ้างครับสำหรับการรีวิวนะครับ Billow นะครับก่อนเข้าเซิร์ฟไทยเนาะก็คือพี่แรมนั่นเองก็สำหรับดอยเนาะดอยรู้สึกว่าตัวมันค่อนข้างจะแบบตรงไปตรงมาถ้านึกภาพไม่ออกมันก็เหมือนตัวของไบรอนนะครับแต่ข้อดีคือตัวมันดูเร็วดูมี
Deposit initiate operation.
mobility บ้างนะครับแต่ว่าถามว่าตัวมันดูเล่นง่ายไหมเล่นง่ายมากนะครับตัวมันแบบว่าไม่มีซับซ้อนโดดไปสองตีตีตีสองตีตีตีอยู่แค่นั้นวนอยู่แค่นั้นนะครับก็ต้องดูสเกลนะว่ามันไหวไหมนะครับกับ ROV แต่คือถ้าเกิดเปรียบเทียบกับตัวละครเทพๆใน ROV อย่างเช่นอันนึกภาพไม่ออกอย่างเช่นพวกแบบอ้อยหรือคีล่าอย่างเงี้ยดอยมองว่าตัวนี้ก็ยังเป็นตัวที่มี skill ที่ค่อนข้างธรรมดาอยู่นะการ damage สักท่าก็ยังไม่มีนะมีแค่ความเร็วนะครับรีเลือดเนี่ยถ้าถามว่าถ้ารีมาแล้วสเกลไม่ดีเนี่ยก็จะไม่โกงนะเพราะมันก็จะบางอยู่ดีเพราะงั้นข้อดีของมันคืออะไรอยู่ในน้ำก็ไม่ได้แบบการ damage หรือไม่ได้แบบ wind walk ได้นะครับมันก็แค่วิ่งเร็วขึ้นเล็กน้อยเวลาอยู่ในน้ำถ้าถามดอยมันก็ยังเป็นตัวที่ดูธรรมดาไปหน่อยอาจจะเข้า meta ได้ไหมอันนี้ไม่รู้แต่ดอยคิดว่าเด็กๆใน ROV น่าจะชอบเพราะว่ามันตัวมันเล่นง่ายแล้วก็เท่นะครับก็รอดูเลยนะฮะว่าเป็นยังไงนะสับพี่แรมนะแต่ก็คาดเดาไว้ก่อนว่าน่าจะขึ้น rank S ไม่ไหวนะถ้าสเกลมาไม่ดีเกินไปนะคือแบบมาแล้วไม่แรงเกินไม่ดูดเลือดเวอร์เกินก็น่าจะไม่เก่งนะครับสำหรับตัวของ Billow เนาะก็ต้องรอดูว่าเป็นยังไงนะครับประมาณนี้กันสำหรับการรีวิวนะครับก็ถ้าเพื่อนชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กันด้วยจะเป็นกำลังใจคนทำคลิปมากเลยนะฮะส่วนจะไปคลิปอะไรต่อไปนั้นก็ฝากติดตามด้วยครับวันนี้ก็แค่นี้ละครับสวัสดีครับแล้วเจอกัน